นี่ก็คือครั้งแรกในการมาออกแคมป์นะคะ เราเลือกที่จะมานครนายก เป็นชื่อแคมป์ว่า Three River นะคะ จะมีน้ำอยู่ตรงนู้น เขาแบบเป็นน้ำสามแพร่งอะไรเงี้ยสามทางก็เลยเป็น Three River อันนี้ผมเอามาตากข้างนอกมันเปียก อ่ะ รถจะกางออนนิ่งออกมาสามคูณสามเมตรค่ะ แล้วก็อันนี้ แฟนเองค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เขินกล้อง อ่า เอาพัดลมมากับถังน้ำแข็งนะ เมื่อเช้า เมื่อเช้าสั่งน้ำแข็งมาลงเต็มถังนะคะ ใช้ถังยี่ห้อ เอเวอเรสต์ ห้าสิบเอ็ดลิตร มั้งห้าสิบเท่าไหร่ลิตรก็ไม่รู้อะอ๋อห้าสิบสี่ลิตรนะคะ เขียนตรงนู้น มันจะเป็นแบบนี้ อึ๊บ ก็จะมีแบบว่าตะแกรงมาให้นะคะ อันนี้เราก็แช่นม แช่เนมมาเผื่อ แล้วก็มีโค้กอยู่ แคมป์นี้ก็ดีนะ มีหลายอย่างให้แบบ เขามีปลั๊กไฟให้เนาะ แล้วก็จริงๆมันจะมีร้านกาแฟรถตู้อยู่ตรงนู้น แล้วก็สำนักงานก็จะสั่งอาหารได้ด้วยนะคะ อ่ะ มาดูในรถกันนะ จริงๆไม่เคยถ่าย อันนี้เป็นครั้งแรก อันนี้มันเป็นตาไก่ ผ้าใบตาไก่เอาไว้บัง บังแดดก็ได้ จริงๆเอา มันมีสองแผ่น มันจะคุมได้รอบเลย พอมาคุมรอบอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะ อุ้ย เราสามารถที่จะอาบน้ำได้ เพราะมันมีฝักบัวอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นฝักบัวที่วางอยู่ในซิงค์ไหม เออ แต่เราไม่ได้ใช้เพราะว่าเราอยู่ใกล้ห้องน้ำอยู่แล้ววันนี้นะ นี่ก็คือตอนเรากางเตียงนอนออกมานะ เป็นเวอร์ชั่นแคมป์ มันไม่ใช่เวอร์ชั่นขายของ ถ้าเวอร์ชั่นขายของตรงนี้ก็จะโดนพับไปเป็นเก้าอี้อะไรก็ตามนะคะ อ่ะ นี่เราใส่เป็นมุ้ง มุ้งรถตู้ไว้ เดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นดีกว่า อ่ะ ตอนนี้อยู่ใต้ออนนิ่งประตูข้างเรียบร้อยนะคะ เราติดมุ้งด้วยตีนตุ๊กแกนะ แล้วก็เวลาเข้าก็ต้องรูดซิปแหวกออกมาอย่างนี้ อ่ะ อันนี้ใช้เป็นชุดนอนนา สามพัน วัตต์ แต่จริงๆ คือมันไม่ได้ใช้งานได้ในเครื่องใช้ไฟฟ้ากำลังไฟ สามพัน วัตต์อย่างนั้นไม่ใช่นะ คือมันแบบ มัน มันต้องแล้วแต่แผงด้วย อันนี้เราใช้แผง สี่สิบ วัตต์ข้างบน ตัวนี้เป็นตัวชาร์จโซลาร์เซลล์ อันนี้เป็นตัวเปิดอินเวอร์เตอร์ ถ้าจะใช้งาน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็คือต้องเปิดตรงนี้ แล้วก็ไปเปิดตรงนั้นก่อนนะคะ อันนี้ปิดไว้ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่รถยนต์อยู่ข้างในนี้เลย ปิดไว้นะคะ รกนิดนึงนะ เพราะว่าเก็บร้านยังไม่เสร็จ แล้วก็มาแคมป์เลย อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเคลื่อนที่ ก็คือเราอ่ะไม่อยากจะออกจากรถตอนที่แบบปวดฉี่ตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ก็เลยเอาห้องน้ำมาไว้ตรงนี้ แต่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นเหม็นนะ เพราะว่ามันมีสารบ่มเป็นซองมาให้ คือเราฉี่เสร็จปุ๊บค่ะ เราก็ใส่สารนี้ลงไป ฉี่มันก็จะกลายเป็นเจลเจลแบบ มันจะแบบไม่ได้เป็นน้ำแล้วก็ไม่ส่งกลิ่นนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเตียงพับเนาะ ตัวนู้นนะคะ เป็น power box ที่ชาร์จโซลาร์เซลล์ อันนี้กำลังชาร์จโซลาร์เซลล์โยงโยงสายไปอยู่นะ มันเป็น power box ที่ ใช้ไฟได้ไม่เกินเจ็ดร้อยวัตต์นะ ก็คือเราใช้ไม่เกินอยู่แล้ว สำหรับด้านข้างนี้ก็จะมีบันไดข้าง เอาไว้ปีนไป นู่นนี่นั่นข้างบนไปนั่งไปนอนกางเต็นท์อีกอันได้ข้างบนนะคะ ส่วนหน้าต่างจะเป็นบาน บานดึงขึ้นอันนี้ล็อกอยู่ บานดึงขึ้นประมาณนี้ แล้วก็ต้องค้ำไว้ด้วยไอ้เหล็กตรงนั้นน่ะนะ อันนี้เราไม่ได้ค้ำ เรากำลังปิดอยู่นะคะ คือที่ทำมาเนี่ย อันนี้ร้านเขาคือถอดหน้าต่างเก่าออกเลยแล้วใส่อันใหม่ให้นะ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำสีใหม่รอบคัน ตรงที่เราได้มาแคมป์ตรงเนี้ย มันจะค่อนข้างกว้าง แต่ข้อเสียก็คือมันไม่ได้ติดน้ำนะ ถ้าจะถ้าจะลงเล่นน้ำต้องเดินไปตรงนู้นนิดนึงนะคะ แต่ตรงเนี้ยคือกางออนนิ่งสามคูณสามได้เลย แบบ เดี๋ยวให้ดูไกลๆ แบบมันก็กว้างๆอย่างนี้เลย มีจุดจ่ายไฟอยู่ตรงนี้ เราโยงปลั๊กมา จริงๆใช้ปลั๊กยี่สิบเมตร แต่ว่า มันสั้น <laughs> คือระยะระยะของปลั๊กมันอยู่ใกล้กว่านั้นนะ ก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ว่าเผื่อไว้ เผื่อไปร้านอื่นแล้วมันแบบ ร้านอื่นเขาปลั๊กอยู่ไกลอะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้ เป็นมุมที่ ด้านข้าง เวลาเราจะทำนั่นทำนี่ จริงๆแล้วเราสั่งเตาหมูกระทะไป แต่ว่ามันยังไม่มา วันนี้ก็เลย มาสวีทกับคุณแฟนอย่างเดียวนะคะวันนี้ อุ้ยเล็บดำ